พระเมตตาเลิศล้น ท่วมท้นจิต ราชสถิตบุญญาวาสอารามหลวง ธรรมาดลพ้นกิเลส เหตุทั้งปวง ลังการพระ ลาล่วงลับแล้วสู่นิพพาน อนิจจัง บ่เที่ยงมั่น สัจจัง กาย การเกิดพินพัง เงียงความ หลวงปู่พระราชธรรมลังการ ตนบุญ กว้าง ยังบ่อยู่ คน ข้าง เหงา นาน เจิญเทวดา เทพไทย โปรดได้ส่องหู เล็งหัน นำดวงวิญญาณหลวงปู่จันทร์ เจ้า ไต่ เต้า สู่สวรรค์ วิมาน บน เป็นเทวบุตรตน เอกอ้าง เสพสร้าง สวยผล หมดห่วงกังวลเนอ หลวงปู่ ครูบา อาจารย์เจ้า สานุศิษย์หนุ่มเฒ่าจักเตื่อมตา จอม ตุกโศกไม่ ฮือได้มาลาย ทายพร เสวยสุขถาวรเมืองอมร เอกฟ้า สาธุจนะตูข้าขอ ขมา เมนได้ ปมา ตะด้วยกายและวาจา มโนมานา ผวนแบบเบา ขอดวงวิญญาณหลวงปู่เจ้า โต โทษคุณ นา ขอนิมนต์เคลื่อนพระ ขึ้นสู่ ผาสาทแก้วหนองงามตา ที่ท่านครูบาเกียรติยศและศรัทธา ปา การแต่งสร้าง ตานฮือเป็นยานเล่มกว้างสู่เนรปาน เม่นบารมีธรรม ไป แก่นกรา ได้ไหว หน้า มาเกิดในโลกสงสาร ขอนิมนต์ดวงวิญญาณมาเกิด เขตลางลำปางแห่งห้อง มาเป็น เจ้าปี นายน้อง สองเส ปารมี ธรรม ขอ หลวงปู่เจ้า จงได้โปรด จดจำ ลูกศิษย์และศรัทธาจักปฏิบัติตามคำหลวงปู่เจ้าคุณ ท่านเจ้า สานุศิษย์ศรัทธาหนุ่มเฒ่า จักอยู่กับ ศาสนา ตานบ่ทา ไล วิหารและสา บุญญาวา ศรัทธาจักช่วยกัน เติมตุม บุญญาวา ข่วงคุ้ม ฮือเป็น อาราม หมู่ศรัทธา บ่ได้ พมาท แก้วเจ้าหนอ ตั้งสาม จะช่วยกันปฏิบัติอาราม บ่ฮือได้มองมนเศร้า จะช่วยกันดูแล องค์เณร เถรเจ้า เหมือนหลวงปู่ยังอยู่เนอ ใน ขอหลวงปู่เจ้าอย่าได้ห่วงหา จุงปรงวางจิตใจ ดังอัน ศรัทธาบุญญาวาสนี้นั้นจักสมานสามัคคี ขอหลวงปู่เจ้า จง โมทนา ผลบุญหนอใสสี ฮืออยู่สุขสบายดี พ้นเวจี เอาไหม ฮือได้นั่งแทบไกล อริย เมตไตรองค์คำ ฮือได้ เสวยสุขหนอยิ่งล้ำ ตามบารมีธรรม ที่หลวง ปู่ได้สร้าง เพื่อได้เปล่าวาง จากกรรมภัย เวร เพื่อได้อยู่สุขหนอ สาธิ ตามบุญที่ได้ บำเพ็ญเพียรมาเก้าสิบสี่ปี ดังอัน เพื่อได้เสวยสุขนั้น คือพระนิพพาน เทิน ธูปเทียนดอกไม้ กราบน้อมไหว้ปูจา แสดงคารวะขมาโตสา ต่อหลวงปู่พระราชธรรมลังการตั้งเจ้า หากได้ผิดผวน ขบวนแบบเป้า จีมโนในล่วงแล้ว ขอจุงขมา เฮือกรากราดแกล้ว อดโทษฮือทุกคน ความดีนอกนั้นอันเป็นกุศล ขอฮือบันดล รักษาปกเรา ส่วนบุญใดๆสมณศรัทธา คณะสงฆ์ ภาคหก คณะสงฆ์ จังหวัดลำปาง และมูลศรัทธาข้าเจ้า ได้กตมาบละ อุปถากหักษาบ่ประมาตะ หลายปีควบเข้าผ่านมา ขอบุญเยื่องนั้นตามโตยหักษา เฮืออยู่ตีคาอายุเตียงมัน อายุเตียงมัน
วันตา มิพันเตสัพพังอัมปะราทังคัมมาท เม เตมยากะตังปุญญังสามินาอนุโม ตัปปังสามินากะตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเตสัพปังปะราทังคัมมันธเมพันเตมยาตังปุญญังสามินาอนุโมทินตัปปังสามินากะตังปุญญัง หังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิพันเต นิมนต์คณะสงฆ์ ได้นำขันเข้าตอกดอกไม้ น้ำขมิ้นส้มปล่อย ได้ไปเกณฑ์ที่เต้นฐาน ได้ไปเกณฑ์ที่เต้นฐานปราสาททิพยพิมาน เมื่อถึงตัดที่นั้นจะได้คว่ำขัน วันนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์ นำเป็นต้นเป็นประธาน พร้อมด้วยหลวงพ่อท่านพระครูอนุศาสตร์วรธรรม ท่านพระครูบาเกียรติยศ ผู้ใดรังสรรค์แปลงเจ้าภาพแปลงปราสาท ใบไฮวัดแกว่งตามปิ่นแป้งแต่โบราณ ติพยพิมานภาษาเขตห้อง สร้างไว้กลางเตตองเมืองลำปาง ใบไฮต้องแสงสุริยะยามกลางวัน ต้องแสงไฟยามกลางคืนวัดแกว่งไหว เลื่อมวะวาดระยิบระยับดีงาม เป็นติพยพิมานปราสาทโขงจมปูจำลองมาจากวัดพระธาตุหลวงลำปาง อันเป็นติพยพิมานปราสาทกระจังหน้ามีรูปอักขระพยัญชนะจอจาน เป็นอักษรย่อแห่งครูบาเจ้าจันทร์ ต่างไว้บนเหนือพญานกหัสดีลิงงามสิงคลิ้งตัวเผือกผ่องผิวพรรณอันโอฬาร บัดนี้คณะสงฆ์จะได้เอาขันขึ้นเกณฑ์ และนิมนต์หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระจินดารัตนาภรณ์ได้กล่าวสุมาแล้วจะได้คว่ำขันหลังจากที่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดกล่าวจบนะครับเนื่อ
วันตา มิพันเต สัพพังอาปาราทังกามาทาเมพันเต มยากาตังปุญญังสา มินา อิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปั สาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิพันเต สัพพัง ราตังกามาทาเมพันเต มยากาตังปุญญัง มินาอนุโมทิตปังสา มินากาตังปุญญังไมหังตาตปัสสาธุสาธุอนุโมทา มิวันทา มิพันเต สัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเต ยังสามินาอนุโมทิตปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตปัสสาธุสาธุอนุโมทา สาธุโอกาสาคามามิพันเต สาธุโอกาสาคามามิพันเต สาธุโอกาสาคามามิพันเต
มีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมือง ได้นำกล่าวสุมา พระครูบาเกียรติยศอันเป็นลูกศิษย์ กับพระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์แก่พระครูบา ได้คว่ำขันเข้าตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อยลงตักที่นั้นเรียบร้อย ขอหลวงปู่ลาวัดบุญญาวาสวิหารพระรามหลวง อันเป็นแห่งวัดหลวงแห่งเจ้าบุญญาวาสวงศ์มณิตเจ้าผู้ครองนครลำปาง ขอได้ลาวัดลาวาปงกุฏิวิหารศาลาพระอุโบสถ ปรงยังการบริหารงานคณะสงฆ์ ปงต้นไม้ต้นกอกส้มสุกลูกไม้ที่หลวงปู่เคยปลูกไว้เป็นของสาธารณะเพื่ออยู่ไปหลัง